มานะครับ อย่างเช่นทุกวันผมก็จะเดินมาดู ต้นปาล์มของผมประจำนะครับนี่ต้นปาล์มอย่างนี้นะครับทุกท่านนะครับเนาะก็ ทุกๆเช้านะครับผมก็จะมาเดินดูนะครับแต่ช่วงเนี้ยนะครับผมไปวิ่งน้ำปลาแล้วก็ เออไม่ได้ดูนะครับไม่ได้ดูโคนปาล์มแล้วก็มี ด้วงเนี่ยนะครับมากินโคนนะครับที่บ้านผมนี่ด้วงเยอะนะครับทุกท่านนะครับอ่ะอันนี้เป็น สุราษฎร์แปดนะครับทุกท่านนะครับก็คือประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนนะครับปาล์มผมต้นนี้นะครับแนวนี้ทั้งแนวนะครับก็ มาดูกันนะครับว่า จะมีด้วงกินไหมนะครับวันนี้นะครับมาดูกันเนาะครับว่าหลายๆวันนี่ผม ไม่ได้มาเดินดูนะครับบางทีก็มามืดบ้างบางทีก็ มาไม่ทันบ้างนะครับนะครับมาดูนะครับว่าวันนี้จะเจอตัวด้วงไหมนะครับ กันก่อนเนาะนะครับก็จะมาดูนะครับว่า ถ้ามีด้วงนะครับมันจะเป็นมันจะเป็นเยื่ออย่างนี้นะครับคุยคุยคุยยัดอยู่ตรงตรงกาบอย่างนี้นะครับนะครับทุกท่านนะครับก็ต้นประมาณนี้นะครับทุกท่านดูเนาะก็ กำลังกำลังเหน็บ อ่าเหน็บช่อดอกเนาะนะครับก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับช่อดอกเขาเล็กๆเนาะ ดอกตัวผู้ดอกตัวเมียขำๆไปนะครับสำหรับปาล์มเด็กๆเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ของผมนี่ผมจะเน้นนะครับทุกท่านนะครับให้ทุกท่านดูเนาะ ผมจะเน้นอ่ะอันนี้เป็นงูเนี่ยครับ เพื่อนเห็นไหม งูตัวเล็กๆอ่านี่ไปแล้วนะครับก็คือ อ่าที่ พี วี ซี ผมปักไว้เนี่ยนะครับ ต้นเนี้ยผมจะใส่กากน้ำปลาไว้นะครับทุกท่านนะครับจากโรงงานทิพรสนะครับนี่ใส่รอบๆไว้ประมาณเมตรหนึ่งเนาะนะครับก็ ข้างในนี้เป็นขี้แพะนะครับทุกท่านนะครับ ให้ดูก่อนเนาะ เนี่ย ข้างในผมผมยังของผมเป็นขี้แพะนะครับ อ่าก็เนี่ยก็ เม็ดเม็ดเขาก็หายไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับเป็นขี้แพะกลมๆนะครับ ปิดไปเหมือนเดิมนี่นะครับขี้แพะนี่ครับคือคือดำๆนี่คือขี้แพะนะครับ ก็ เริ่มสลายละลายไปบ้างแล้วนะครับ ก็มีสัตว์เล็กๆก็กินไปบ้างแล้วด้วยเนาะนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับผมจะมาเดินดูนะครับไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านนะครับ ก็คือ อ่าปุ๋ยที่ดีที่สุดนะครับทุกๆท่านนะครับที่ทุกๆท่านทำสวนปาล์มหรือว่าเพิ่งเห็นคลิปวิดีโอของผมนี่นะครับทุกท่านนะครับก็คือ ผมไม่แนะนำให้ใส่ขี้วัวขี้ควายนะครับทุกท่านนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวด้วงขึ้นมา มันเข้ามาไข่ที่ ที่โคนนะครับถ้าสมมติว่าเราเราใส่ขี้วัวขี้ควายเนาะแล้วก็ด้วงตัวนั้นจะขึ้นมากินกินต้นปาล์มเรานะครับ แล้วก็ขี้วัวขี้ควายนี่ไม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 ่ได้งามเหมือน สู้ขี้แพะกับกากน้ำปลาไม่ได้นะครับทุกท่านนะครับนะครับ ก็ผมจะเน้นให้ใส่กากน้ำปลาซะส่วนใหญ่นะครับถ้า บ้านพี่ๆน้องๆหรือเพื่อนๆที่หาได้นะครับทุกท่านนะครับ มาดูกันเลยเนาะนะครับ ผมนี่เป็นกากน้ำปลาไปแล้วนะครับปาล์มนี่สู้กากน้ำปลาไม่ได้นะครับจะปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่นะครับสู้กากน้ำปลาไม่ได้นะครับปุ๋ยที่ อ่าเป็นปุ๋ยตระกูลปุ๋ยคอกนะครับไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับทุกท่านนะครับ ปุ๋ยเคมีก็แล้วแต่บ้านท่านที่จะใส่กันเลยนะครับว่าถ้ามีผลผลิตลูกใหญ่ลูกโตก็ใช้กันไปนะครับ พื้นที่ของผมนี่จะไม่เหมือนของบ้านทุกท่านนะครับของผมนี่ น้ำนี่ผมเนเนเนรมิตมาง่ายๆเลยนะครับนี่คือน้ำที่บ่อกุ้งกำกามผมนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้เจ้าลูกหมาก็วิ่งมาเหนื่อยก็ลงน้ำ ก็จะมาเดินดูต้นปาล์มทุกต้นไปนะครับของผมนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า นี่คือปุ๋ยกากน้ำปลานะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ขี้แพะนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ยูนิวานิชนะครับเนี่ยนะครับคือ กากน้ำปลานะครับทุกท่านนะครับเนี่ยเนาะเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยให้เห็นนะยังมีเกลืออยู่เลยนะครับเกลือนี่ นี่ผมใส่ไปเป็นปีจะปีแล้วนะครับนะครับก็มีขี้แพะอยู่ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็ น้ำผมอยู่แค่เนี้ยนะครับ อ่าห่างต้นปาล์มของผมเนี่ยแค่คืบเดียวนะครับทุกท่านนะครับคือ อ่าบางอย่างก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเอาตามนะครับทุกท่านนะครับเพราะบ้านผมนี่ คือมันอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับทุกท่านนะครับแม้กระทั่งน้ำนี่ผมก็อยู่ห่างต้นปาล์มผมแค่คืบเดียวนะครับ ก็คือ อ่าผมก็มาเดินดูเนี่ยประจำนะครับคือดูตามโคนเนี่ยนะครับทุกท่านนะครับตามโคนเนี่ยเนาะอย่างเงี้ยนะครับ ก็เนี่ยครับดูขี้แพะนะครับนี่ขี้แพะนะครับ นั่นเป็นกากน้ำปลานะครับก็อยู่ห่างประมาณ สองถึงสาม ฟุตหรือครึ่งเมตรเมตรกว่าขึ้นไปนะครับ ก็มาดูว่ามันงามขนาดไหนก็ดูมันงามมันงามจนใบมันดำนะครับส่วนตรงนี้มันอยู่ใกล้น้ำนะครับแล้วก็ ที่มันต่ำนะครับตรงนี้นะครับ อ่าที่มันต่ำ ให้เพื่อนๆดูเนาะเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนดูว่านี่คือน้ำนะครับฝนตกนะครับแล้วก็ นี่คือบ่อกำกามนะครับ ผมจะมีบ่อกุ้งกำกามอยู่แต่ว่า ถามว่าตรงนี้ตรงนี้ทำไมถึงต่ำนะครับทุกท่านผมจะยกยอให้ดูนะว่าเช้านี้จะมีกุ้งเข้ายอสักตัวไหมนะครับ ก็ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ให้อาหารนะครับทุกท่านนะครับเอามีข้าวยออยู่ให้เห็นอยู่บางสักตัวสักตัวยังดีนะครับ ดีกว่าไม่มีอะไรดูเนาะวันวันนี้นะครับไอ้เจ้ามดแดงเขาจะมาหาปูอ่ะก็มีปูให้มดแดงตัวหนึ่ง ก็มีกุ้งอยู่ประมาณนี้นะครับทุกท่านเนี่ยนะนะครับ อ่าสองเดือนครึ่งแล้วนะครับนี่คือกุ้งกำกามนะครับนี่ปูอ่ะ ให้มดแดงเขาเล่นไปเอ้า อืมนั่น นี่นะครับ ปาล์มของผมประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนเนี่ยนะครับ สูงประมาณสักสามสี่เมตรสามเมตรกว่าๆนะครับก็คือ ผมก็จะมาดูนะครับดูโคนมันนะครับเนี่ยเนาะว่า อันนี้ไม่ใช่นะครับว่ามีตัวด้วงไหมนะครับก็ ท่านก็ดูเนาะก็นี่คือ ขี้แพะกับกากน้ำปลานะครับผมใช้หญ้ากบเอาไว้นะครับ ก็กากเกลือก็ยังอยู่นะครับทุกท่านนะครับให้เห็นประมาณนี้นะครับก็ เอ่อผมก็ฉีดยาหญ้าปกตินะครับทุกท่านแต่พอผมไม่ได้ฉีดใกล้โคนนะครับดูว่าห่างไว้สักประมาณสัก เมตรกว่าๆนะครับกลัวโดนรากมันนะครับก็คือถ้าไม่ฉีดมันเอาไม่ไหวจริงๆนะครับทุกท่านนะครับให้เห็นเนาะเนี่ยนะครับ ไอ้นั่นเขาเล่นปูแล้วก็ <coughs> มาดูต่อนะครับอีก สองสาม ต้นนะครับ อ่าแต่ ผมถ้าปาล์มท่านเล็กๆนะครับผมแนะนำว่าอย่าใส่ใกล้ชิดต้นใกล้ชิดต้นมากนะครับนะครับทุกท่านนะครับ อ่าอย่างต้นนี้นะครับผมจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับคือ ผมใส่ชิดมากนะครับผมอยากจะรู้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกท่านเนี่ยเนาะดู มีทั้งขี้แพะทั้งกากน้ำปลานะครับแต่ว่าต้นเนี้ยผมใส่ชิดชิดต้นมากนะครับกากน้ำปลานะครับใส่ไปสองกระสอบนะครับ อ่าใส่ชิดต้นมากแล้วก็ใบเขา ใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับทุกท่านนะครับนี่นั่นก็คือโซเดียมหรือเกลือเนาะมันมันเค็มจัดนะครับแล้วก็ของผมนี่อยู่ใกล้น้ำอย่างนี้นะครับ เพื่อนเห็นน้ำไหมนี่นะครับ อ่ะให้ให้ดูเป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับคืออย่าใส่ใกล้ชิดโต๊ะโคนมากนะครับให้ใส่ห่างสักประมาณสักเมตรกว่านะครับเมตรหนึ่งนะครับแล้วก็ ให้เอาขี้แพะหรือว่าปุ๋ยคอกของท่านที่หาได้ขี้เป็ดอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ใส่ ให้ใส่ใกล้ๆโคนครับสักฟุตสองฟุตอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็กากน้ำปลาก็ห่างลงมาหน่อยนะครับอ่ะนี่ก็คือ ให้เป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับทุกท่านนะครับว่าถ้าท่านใส่ใกล้มากเนี่ยปลายใบนี่เขาเขาจะไหม้นะครับเนี่ยท่านดูนะครับไม่ตายนะครับท่านนะครับ ไม่ตายนะครับแต่ว่าใบปลายใบเขาจะไหม้นะครับแล้วก็เนี่ยก็ฟื้นแล้วนะครับเนี่ยดูเนาะนะครับ ดูใบหลักใบนี้นะครับนี่ อ่ะนะครับ ก็คือนี่คือ โซเดียมนะครับหรือว่ากากเกลือกากน้ำปลาจากโรงงานทิพรสนะครับทุกท่านนะครับมาดูต้นนี้กันต่อเลยเนาะนะครับ มาดูนะครับว่าวันนี้ผมจะเจอด้วงไหมนะครับแล้วก็ อ่ะมาต้นนี้นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก็มีกำลังเหน็บอย่างนี้นะครับผมก็ ใส่ปุ๋ยที่ไม่ให้เขาต้องการไม่ต้องการให้เขามีดอกนะครับให้เขามีแค่ บำรุงต้นรากใบเนาะนะครับเนี่ยก็คือ มีขี้แพะนะครับทุกท่านเนี่ยเนาะนะครับ นี่คือปาล์มของผมประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนนะครับทุกท่านนะครับ นี่นะครับ ถามว่าบ้านผมนี่แล้งไหมนะครับ ผมให้เพื่อนๆดูน้ำนี่น้ำบ้านผมนี่ดูนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูเนาะว่ามันห่างจากต้นปาล์มผมนี่กี่ฟุตนะครับเนี่ยดูเนาะ ก็เอาไม้บรรทัดวัดก็สองฟุตแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ มันก็จะมีชอบจะมีดอกลูกเล่นๆขำๆเขาอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ อ่ะนี่กินขี้แพะทั้งหมดนะครับก็เริ่ม ก็เริ่มสลายไปบ้างแล้วนะครับพวกมลงแมลงก็กินไปก็เริ่มเนี่ยนะครับ เขาเริ่มฝ่อไปเองนะครับทุกท่านดูนี่เนาะขี้ขี้ขี้แพะนะครับก็ก็จะฝ่อไปเองเนี่ยนะครับ ก็จะมีอะไรมากินตามเรื่องมันครับก็จุลินทรีย์เป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ไอ้มดแดงมึงดูอะไรดูด้วงเหรอเดี๋ยวมดแดงเขาจะดูด้วง มันจะมีเลอฮะ เล่นปูพอเหรอนี่ ไหนดูดิมันกินกินกุ้งเข้าไปเปล่าไม่มีอะไรนะครับไอ้มดแดงนี่มันชอบมาหลอกนะครับ ก็ เหลืออีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายนะครับอยู่ปลายๆเนาะปลายๆนาไปดูกันเลยนะครับว่า จะเจอด้วงไหมนะครับ อ่ะไอ้มดแดงก็ ก็คงมา ทำไรเฮ้ยเฮ้ย ทำไรออกมา ดูไอ้มดแดง ออกมาเถอะไป ก็จะหาเต่าบางทีก็หาเต่านะครับได้เต่าแล้วก็โดดดองโดดดองนะครับไอ้มดแดงนี่นะครับ มาดูกับผมเนาะนะครับก็พื้นที่ผมก็เป็นแบบนี้นะครับ เนาะก็มาดูกันเนาะนะครับ ว่า วันนี้ผมจะ เจอด้วงไหมนะครับก็มาดูอย่างทุกวันนะครับทุกๆท่านนะครับผมก็มาดูทุกวันนะครับก็คือ มาเดินดูเข้าบ้างเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงก็ประมาณนี้นะครับ ไปกับผมเลยเนาะนะครับ ก็ มันมีบางต้นเขาก็มีดอกขำๆเล่นๆไปนะครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็ ไอ้นี่นะครับผมตัดไปทำคันยอเรียบร้อยแล้วครับก็คือกระท่อมนะครับทุกท่านเนาะนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนดูต้นนี้เลยนะ ต้นนี้ก็ห่างน้ำอยู่แค่นี้นะครับ ดูเขามีดอกขำๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรต้นนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ผมจะปลูกบ้านรังนกนะครับปลูกคอนโดรังนกนะครับทุกท่านนะครับเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยผมเข็นดินมาแตกนู่นนะครับผมจะปลูกบ้านคอนโดรังนกตรงนี้นะครับคอนโดนกนางแอ่นนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ เอ่อพอโควิดมาผมก็เลิกล้มไปนะครับก็เลยเอาไอ้ ปาล์มมาปลูกไปนะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นรุ่นใหญ่นะครับก็คือ เหลือต้นนี้เป็นต้นสุดท้ายผมจะเจอไหมนะครับจะเจอด้วงไหมนะครับบางครั้งมันก็ไม่มีนะครับ ก็พยายามมาเดินดูเรื่อยๆนะครับ อ่าตัวนี้ คือมันมีขุยว่ะ เออนี่นะครับก็คือ ก็นี่นะครับคือด้วงที่มากินต้นปาล์มก็จะประมาณนี้นะครับทุกท่านนะครับไมารู้กินแต่วันไหนครับก็ผมไม่ได้มาดูนี่สี่วันวันนี้เข้าวันที่ห้านะครับ อ่ะก็คือถ้าเป็นขุยๆเนี่ยใช่นะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะ อ๋อตัวเขาอยู่ข้างในนะครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนึงนะครับผมกลับไปเอาลูกศรของอ่าหน้าไม้ที่ใช้จับปลา มาแป๊บนึงเนาะนะครับ รอแป๊บนึงนะครับมาละ นี่นะครับ ผมจะใช้ ลูกศรนะครับของไอ ตัวจะไอหน้าไม้จับปลานะครับ มาดูกันเนาะมาดูกันเลยนะครับ จะเอาศรเนี่ยแทงตัวเขาออกมานะครับมาดูกันนะครับ อันนี้นะครับเสียบเขาออกมาเนาะมาดูนะครับ ศรวางไว้นี้ก่อนนะครับ ก็ มาดูตัวเขาเลยนะครับ เอาอันนี้ออกมาก่อนเนาะนะครับ อันนี้เกะกะก็เอา ง้างมันออกมา อ่ะนะครับ ง้างออกมาแล้วก็ เอาสอนมาเขี่ยนะครับ ทุกท่านนะครับก็ อ่ะเขาอยู่หนีบๆตะปลายตะปลายพอดีนะครับ ก็ดูนะครับคือเขากัดไส้มันนะครับนี่เนาะนะครับ ออกมาแบบนี้ชิ้นแรกนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้ มันหนีบอยู่นะครับก็เอามาได้แค่ครึ่งเดียวเนาะ มันไม่ได้เป็นตัวนะครับอ่ะนี่นะครับ ก็เอาออกมาเป็นแบบนี้ให้เพื่อนดูเนาะ ก็คือ มันกินตายได้นะครับก็ด้วงเหล่านี้ก็เขาเก่งมากนะครับทุกท่านนะครับก็ ไม่รู้ว่าเขากี่แรงม้าแต่เขาเขากัดได้นะครับนี่ก็ประมาณสอง สองนิ้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขากัดกับกินกันไปลึกไหม ประมาณขนาดนี้นะครับสองนิ้วนะครับเนี่ยครับเป็นขุยๆที่เขางัดออกมานี่เนาะเนี่ยนะครับ ขุยๆเขางัดออกมาแล้วก็นี่ผมผมแทงขาดครึ่งมาไส้แตก อ่ะนี่คือ เป็น ให้ทุกท่านดูนะครับว่าถ้าท่านเดินผ่านต้นปาล์มท่านนะครับว่าถ้ามีขุยๆอย่างนี้นะครับเนี่ยไอ้ขุยๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นขี้ต้นปาล์มที่มันมันดุดออกมาหรือมันกัดออกมาเนี่ยนะครับนะครับแล้วก็ มันวางอยู่แบบนี้นะครับเนี่ยนะครับคือ แน่นอนนะครับว่าคือมันมีตัวแน่นอนนะครับทุกท่านนะครับ อ่ะก็ เอ่อเขาเขาน่าจะใช้ อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อ่ะเขาน่าจะใช้ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายปลายนิ้วโป้ผมเนี่ยเนี่ยตรงตรงปากแข็งๆเขาเนี่ยนะครับ อันนี้มันขาดครึ่งแล้วนะครับมันมันดุดออกมาเนาะมันดุดอ่า ทางไอ ทางปาล์มหรือว่ายอดปาล์มอย่างเงี้ยออกมานะครับเนี่ยใช้ตรงนี้ดุดออกมานะครับก็ ไม่รู้เขากินตั้งแต่วันไหนนะครับทุกท่านนะครับดูเนาะเนี่ย ลึกเข้าไปนะครับ สองนิ้วสามนิ้วประมาณแค่นี้นะครับประมาณแค่นี้นะครับเนี่ยนะครับขุยๆเขางัดออกมาเนี่ยนะครับดู เละเทะนะครับคือต้นเนี้ยมัน คือมันไม่ตายนะครับทุกท่านครับเราเราเจอก่อนนะถ้าไม่เจอมันก็จะตายได้นะครับแต่ว่า มันเสียหายนะครับทุกท่านดูเนาะเนี่ยดู อ่ะผมก็ยังพยายามไม่ไม่เขี่ยเยอะครับเดี๋ยวเขาช้ำนะครับเนี่ยนะครับ คือปาล์มแล้วก็โตดีๆนะครับทุกท่านครับพอถูกก็เจาะแล้วนี่ก็ มันมันเหมือนหมดท่านะครับทุกท่านนะครับก็ อ่ะนี่นะครับผมทุกทั้งทุกครั้งผมก็จะใช้สอนอย่างเงี้ยนะครับมามางัดตัวเขาออกปลานะครับเนี่ยครับสอนที่จับปลาเนี่ยนะครับ นะครับ ก็ให้เป็นเกร็ดความรู้ไปนะครับทุกท่านนะครับว่า ถ้าท่านเดินดูแล้วนะครับเจอตัวเขาที่เป็นแบบนี้นะครับ อ่าที่ผมรีวิวให้ดูนี่นะครับก็ แน่นอนนะครับทุกท่านนะครับมีตัวแน่นอนนะครับดูนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เนาะ เละเทะนะครับดูเนาะเนี่ย อืมเพื่อนๆดูครับว่าเขากี่แรงม้าเขาสามารถ ดุดเขางัดเขากินมะพร้าวกินปาล์มตายได้นะครับทุกท่านก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับทุกท่านนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับสวัสดี